สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการอัญเชิญธงชัยเฉลิมพลของกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพกรุงเทพ ในพระราชพิธีถวายผ้ากฐินหลวงณวัดอรุณราชวรารามไปดูกันครับ
ท่านผู้บังคับกองจะสั่งทำความเคารพธงชัยเฉลิมพล กองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือกรุงเทพ ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พศ 2536 ธงชัยเฉลิมพลเป็นธงชัยประจำหน่วย ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ธงชัยเฉลิมพลถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของทหาร เป็นเกียรติยศของหน่วยทหารนั้นๆ เมื่อเข้าสู่สงครามทหารทั้งปวงต้องพิทักษ์รักษาธงชัยเฉลิมพลด้วยชีวิต
ธงชัยเฉลิมพล ตรงหน้า ตรง ปัญญา พุทธ ยก ออก ออก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากส่งกำลังใจให้กับทหารกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือกรุงเทพด้วยนะครับ